กราบเรียนคุณครูที่เคารพและคณะกรรมการทุกท่านค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องฮอร์โมนไข่กับการเจริญเติบโตของต้นแตงกวาค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ 1. เด็กหญิงกัญญพัฒน์บุญธรรม 2. เด็กหญิงลำพลดากันหาพันธ์ และ 3. หนูเด็กหญิงสุภัยบันเทิงค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ ในยุคปัจจุบันที่ทั่วโลกให้ความสำคัญกับเกษตรอินทรีย์ ที่มีความสำคัญในด้านสุขอนามัยและความปลอดภัยทางอาหาร ก็ได้พบว่าประเทศไทยยังคงมีปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขอย่างต่อเนื่อง คือการใช้สารเคมีในการเร่งการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งเป็นอันตรายต่อทั้งเกษตรกรและผู้บริโภค เนื่องด้วยเหตุนี้คณะผู้จัดทำได้เล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น และได้ทำการศึกษาสืบค้นและค้นคว้าทำการทดลอง ว่าฮอร์โมนไข่จะสามารถใช้ทดแทนสารเคมีที่ใช้เร่งการเจริญเติบโตของพืชได้หรือไม่ เพื่อที่จะลดปัญหาดังกล่าว และคณะผู้จัดทำได้เห็นตรงกันว่าฮอร์โมนไข่สามารถเป็นสารที่ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ดี ทั้งยังส่งผลดีต่อพืชอีกมาก ซึ่งฮอร์โมนไข่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ดี และยังปลอดสารเคมีอีกด้วยค่ะ
ปัญหานะคะ เนื่องด้วยปัจจุบันนี้ ในแตงกวา มีสารเคมีอยู่จำนวนมาก ถ้าหากผู้บริโภคบริโภคแตงกวาที่มีสารเคมีอยู่ ต่อเนื่องกันเป็นเวลานานจะทำให้มีการสะสมตัวของสารเคมีในร่างกาย แต่ต้นแตงกวา มีการออกดอกออกผลที่เร็วอยู่แล้ว แต่ทางคณะผู้จัดทำต้องการเร่งการเจริญเติบโตให้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ โดยไม่ต้องใช้สารเคมี
สมมติฐานนะคะ ฮอร์โมนไข่สูตรที่ 2 มีประสิทธิภาพในการช่วยออกดอกออกผลของต้นแตงกวามากที่สุดค่ะ ข้อที่ 2 จำนวนของไข่มีความสัมพันธ์ทางบวกกับการเจริญเติบโตของต้นแตงกวาค่ะ
สำหรับจุดประสงค์ของโครงงานนี้นะคะ เราทำโครงงานนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะศึกษาว่าอัตราส่วนในฮอร์โมนไข่สูตรใดที่มีประสิทธิภาพมากกว่ากันนั่นเองค่ะ
ขอบเขตการศึกษานะคะ ในการศึกษาครั้งนี้เป็นการศึกษาการเจริญเติบโตของต้นแตงกวากับฮอร์โมนไข่ค่ะ ระยะเวลาในการศึกษาตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคม ถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 ตัวแปรต้นนะคะ คืออัตราส่วนของไข่ต่อนมเปรี้ยวต่อน้ำตาลทรายแดงค่ะ ตัวแปรควบคุมปริมาณน้ำที่ใช้รด ปริมาณแสงแดดที่ได้รับ ชนิดดินที่ใช้ในการปลูก และปริมาณน้ำที่ใช้ผสมกับฮอร์โมนไข่ค่ะ ตัวแปรตามการเจริญเติบโตของต้นแตงกวาคือการออกดอกออกผลของต้นแตงกวาค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการทำโครงงานนะคะ 1. ได้สารอินทรีย์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้และสามารถทำได้เองโดยง่าย 2. ได้เรียนรู้วิธีการทำฮอร์โมนไข่ 3. ได้เรียนรู้วิธีการทำฮอร์โมนอย่างง่าย และ 4. ได้ศึกษาการเจริญเติบโตของต้นแตงกวาโดยใช้ฮอร์โมนไข่ค่ะ เอกสารที่เกี่ยวข้อง ฮอร์โมน ฮอร์โมนคือตัวนำส่งสารจากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่ง โดยฮอร์โมนจะผลิตที่ต่อมไร้ท่อ โมเลกุลของฮอร์โมนจะส่งตรงยังกระแสเลือด ของเหลวในร่างกายอื่น หรือเนื้อเยื่อใกล้เคียงค่ะ
ฮอร์โมนไข่นะคะ การที่เราจะนำไข่มาใช้ประโยชน์ทางการเกษตร ต้องผ่านกระบวนการหมักให้เกิดการย่อยสลายโปรตีนให้เป็นหน่วยที่เล็กที่สุด เพื่อให้สามารถดูดซึมได้เลย ฮอร์โมนไข่คือกรดฟีนอลิกช่วยให้พืชมีเซลล์พืชที่แข็งแรง เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร การทำฮอร์โมนไข่คือการนำเอาไข่ไก่สดๆ มาหมักด้วยจุลินทรีย์แล้วเติมน้ำตาลทรายแดงลงไปเพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์ค่ะ
3. ไข่ไก่ ภายใต้เปลือกอันบอบบางของไข่ไก่หนึ่งฟองนั้นมีประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะโปรตีนสมบูรณ์ ซึ่งนอกจากจะมีประโยชน์ต่อคนและสัตว์แล้ว ยังมีประโยชน์ต่อพืช เพราะเมื่อนำมาหมักก็จะได้ฮอร์โมนไข่ ที่ช่วยในการกระตุ้นตาดอก เพิ่มจุลินทรีย์ในดิน ทำให้ดินร่วนซุย และอุ้มน้ำได้ดี โดยเกษตรกรสามารถทำฮอร์โมนไข่ได้ง่ายค่ะ
4นะคะคือนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวเกิดจากกระบวนการหมักของนมพอกมันเนยกับน้ำตาลและแบคทีเรียแลคโตบาซิลลัสซึ่งส่งผลให้ระบบในร่างกายของมนุษย์ทำงานได้ดีขึ้นและเมื่ออยู่ในฮอร์โมนไข่ก็จะทำหน้าที่ในการดูดซึมโปรตีนในไข่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคือน้ำตาลทรายแดง การใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปในฮอร์โมนไข่เนี่ยเพื่อที่จะเป็นไนโตรเจนเป็นสารอาหารของจุลินทรีย์เพราะจุลินทรีย์จะทำหน้าที่ไปย่อยสลายไข่เพื่อให้ไปอยู่ในรูปแบบของธาตุอาหารที่พร้อมจะนำไปใช้งานได้เลยค่ะ
6 โครงงานที่เกี่ยวข้อง โครงงานน้ำหมักชีวภาพจากฮอร์โมนไข่ของนักเรียนพนัสพิทยาคาร เป็นการศึกษาอัตราส่วนที่แตกต่างกันของฮอร์โมนไข่ ว่าสูตรไหนมีประสิทธิภาพในการเร่งการเจริญเติบโตของต้นพริกได้ดีกว่ากัน โดยแบ่งเป็น 3 สูตรค่ะ เป็นอัตราส่วนของไข่ต่อนมเปรี้ยวต่อน้ำตาลทรายแดง สูตรที่ 1 10 ต่อ 500 ต่อ 500 สูตรที่ 2 10 ต่อ 1,500 ต่อ 700 สูตรที่ 3 10 ต่อ 500 ต่อ 700 ค่ะ ผลสรุปว่าสูตรที่ 1 มีประสิทธิภาพดีที่สุดค่ะ
สำหรับวัสดุที่ใช้ในการทำฮอร์โมนไข่นะคะ ก็จะประกอบด้วยไข่ นมเปรี้ยว น้ำตาลทรายแดง และขวดพลาสติกนั่นเองค่ะ
วิธีการทำนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ตอกไข่ 2 ฟองลงในชาม ขั้นตอนที่ 2 เทนมเปรี้ยวตามอัตราส่วนที่ระบุไว้คนให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ 3 ใส่น้ำตาลทรายตามอัตราส่วนที่ระบุไว้ ขั้นตอนที่ 4 เทฮอร์โมนไข่ใส่ในขวด ปิดฝา ทิ้งไว้ 14 วันค่ะ
การเปรียบเทียบประสิทธิภาพของฮอร์โมนไข่ในอัตราส่วนที่แตกต่างกัน พวกเราทั้งหมด 3 สูตรค่ะ เป็นอัตราส่วนของไข่ต่อนมเปรี้ยวน้ำตาลทรายแดง สูตรที่ 1 2 ต่อ 80 ต่อ 3 สูตรที่ 2 2 ต่อ 80 ต่อ 5 และสูตรที่ 3 2 ต่อ 160 ต่อ 5 ค่ะ เราจะนำฮอร์โมนไข่ผสมกับน้ำเปล่า 1 ลิตร ฉีดพ่นต้นแตงกวาทุกๆ 7 วันเป็นเวลา 5 สัปดาห์ค่ะ สังเกตและบันทึกผลค่ะ ผลการทดลอง สัปดาห์ที่ 1 ยังไม่มีสูตรไหนที่ออกดอกออกผลเลยค่ะ สัปดาห์ที่ 2 สูตรที่ 2 เริ่มออกดอก 1 ดอก สัปดาห์ที่ 3 สูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 ออกดอก แต่ว่าสูตรที่ 3 ยังไม่ออก ดอกค่ะ สัปดาห์ที่ 4 สูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 เริ่มออกผล และสูตรที่ 3 เริ่มออกดอกแล้วค่ะ สัปดาห์ที่ 5 สูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 เริ่มออกผลเพิ่มอีก 1 ผล และสูตรที่ 3 ยังไม่ออกผลค่ะ อันนี้เป็นภาพจากผลการทดลองนะคะ ทั้งหมด 5 สัปดาห์
ค่ะ จากผลการทดลองสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่า สูตรที่ 1 ออกดอกในสัปดาห์ที่ 3 และออกผลในวันที่ 28 สูตรที่ 2 ออกดอกในสัปดาห์ที่ 2 และออกผลในวันที่ 27 สูตรที่ 3 ออกดอกในสัปดาห์ที่ 4 ค่ะ
พบว่าฮอร์โมนไข่สูตรที่ 2 มีประสิทธิภาพในการช่วยออกดอกออกผลของต้นแตงกวามากที่สุดค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโครงงาน 1. ได้สารอินทรีย์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้และสามารถทำได้เองโดยง่าย 2. ได้เรียนรู้วิธีการทำฮอร์โมนไข่ 3. ได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำฮอร์โมนอย่างง่าย และ 4. ได้ศึกษาการเจริญเติบโตของต้นแตงกวาโดยใช้ฮอร์โมนไข่ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ